สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าในระยะทางตรงที่เขาทำใหม่เนี่ยค่ะ มันจากตรงนี้ไปถึงหัวนู่นนะคะ ประมาณสองกิโล เราจะมาดูว่าวันนี้เราจะบิดได้เท่าไหร่ จะได้สามสิบห้าหรือสามสิบหกเหมือนเมื่อวานไหม มาเราติดตามไปพร้อมกันเลยค่ะ ไป let's go เจ้านี้ เจ้านี่นะ ใส่เกียร์สองแล้วไปต่อ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่สามสิบห้า มันตันที่สามสิบห้าจริงๆเลยนะ โอ้ย ขึ้นหน่อยเถอะ โอ้ หนีแล้วหนี ไอ้จอด <laughs> มาแล้ว มาสามสิบหกแล้ว ขึ้นอีกไหม โอ้ย มาเยอะแล้ว สามสิบหก วัยรุ่นเยอะจริงเลย สามสิบหกเองเหรอ ตอนนี้ยังวิ่งมาไม่ถึงหนึ่งกิโลนะคะ วิวสวย โอ้ย วิวสวยมาก รถไถ เราจะแซงรถไถ <laughs> อยู่ที่สามสิบหกแซงรถไถ <laughs> แซงรถไถมาแล้วนะคะ เอาละ พูดได้ละ แซงรถไถได้แล้วอะ คุยกับเขารู้เรื่องนิดนึง <laughs> ว้าว บรรยากาศสวยมาก ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สามสิบหก แต่วิ่งมาได้หนึ่งกิโลแล้วนะคะ ทางโค้งเราจะไม่เบา ไม่ขึ้นเลยได้สามสิบหก สามสิบหกเองเหรอ ไม่สามสิบเจ็ดเหรอ อันนี้เราก็มาถึงหัวแล้วนะคะ เขาเรียกว่า หัวหมู่บ้านสามสิบเจ็ดแล้วค่ะ นี่ เอ้า นิดเดียวเองอะ นี่เรามาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะวนรถกลับกัน นี่นะคะสองกิโลพอดี มาถึงหัวแค่สองกิโลแล้วเราวนรถกลับก่อน นะคะกลับจะได้ไหมสามสิบเจ็ด เราใส่เกียร์สองกันเลยค่ะตอนนี้ ไป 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 <laughs> ลุงรถไถถึงกระมอง สามสิบห้า ขึ้นไหมขึ้นสิ สามสิบห้าเองเหรอสามสิบหกแล้วมาแล้วค่ะมาแล้ว ทางโค้งเราจะไม่โค้งใส่ต่อไปเลย ต้องพูดว่าทางโค้งเราจะไม่เบาสิ สามสิบห้าเองเหรอ ว้าวบรรยากาศสวย โอ้ยได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย ไปอีกสิไปอีกเปลี่ยนแค่หนึ่งแล้วก็ ไป อืดมากก็ใส่เกียร์หนึ่งละ ว้าวว้าว ไปต่อค่ะ อุ้ย สามสิบห้า สามสิบเจ็ดนี่ขึ้นแบบว่า หน่อย ขึ้นให้แบบพอชื่นใจนิดนึง สามสิบหกเท่านั้น โอ้ย เห็นอะไรกันไหมเอ่ย เกือบไปแล้วไหมล่ะ ขี่มือเดียวซะด้วย เมื่อกี้ถ้าเหยียบนะมีล้มอ่ะ มือเดียวด้วยอ่ะ เออ โค้งนี้เราจะไม่เบา <laughs> หมาตกใจ ตอนนี้วิ่งมาได้สามโลแล้วนะคะ เหมือนพอตอนกลับรันนี่จะไม่ถึงสี่โลเลยอะ วัยรุ่นเยอะแท้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาไปทำอะไรกันในป่าแล้วนะ <laughs> ทำอะไรกัน ตอนนี้ เอ๊ะทำไมตอนไปมันสองโล แต่ตอนกลับมันไม่ถึงสองโลอะ มันทำไมได้สามโลอะ โอเคค่ะ จบแล้วนะคะ แล้วเจอเจอกันต่อคลิปหน้าค่ะ